สวัสดีครับกันนะครับกันเตียวสุวรรณนะครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างวันเกิดโปรเจกต์ของเรา
วันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากเลยครับผมทุกคนช่วยกันจัดงานเอาได้ออกมาดีมากเลยครับแล้วก็แฟนคลับที่มาวันนี้ก็ ขอบคุณมากจริงๆครับผมมากันเยอะมากจริงๆแล้วก็ของขวัญที่มอบมาก็จะเก็บไว้เป็นอย่างดีเลยครับ
จากปีที่แล้วเรามีแบบว่าอบอุ่นอบอุ่นปีนี้เป็นยังไงแฟนคลับมาเยอะเลยตื่นเต้นไหม
วันนี้ก็อบอุ่นครับผมก็ดีใจนะครับที่มีคน รักเรามากขึ้นจากปีที่แล้วนะครับ ครับผม
แล้ววันนี้มีโชว์พิเศษอะไรมาโชว์แฟนๆบ้างคะ
ปีนี้เหรอครับก็มี จะเรียกได้ว่าร้องเพลงไหมร้องเพลงครับผมร้องเพลงร้องสดครับผมแล้วก็กิจกรรมอะไรมากมายครับ
อ่ะจบแล้วเหรอ
จบแล้วครับ <chuckles>
แต่ว่าจะแบบมีโชว์โชว์เพลงที่เตรียมมานี่แบบมีความหมายอะไรกับแฟนคลับไหมอะไรอย่างงี้
เพลงที่เตรียมมาพูดได้ใช่ไหม
ได้
เพลงที่เตรียมมาก็เป็นหนึ่งในเพลงนั้นเป็นเพลงที่ ผมชอบมากเพลงหนึ่งก็อยากจะ แบ่งปันความรู้สึกชอบให้กับคนอื่นเลยเอาเลือกมาร้องในเพลงวันนี้ครับผม
อ่ะแล้วถ้าปีหน้าเราจะแบบจัดใหญ่ขึ้นไปอีกไหม
ก็ต้องอยู่ที่ทุกคนเลยครับผมถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีงานนี้ครับ
อืมอ่ะแล้ววันพิเศษวันเกิดนี้มีแบบไปทำโปรเจกต์อย่างอื่นอีกไหมคะ ของเรา
โปรเจกต์อื่นๆนอกจากวันเกิด
ไม่วันเกิดของเราเรามีแบบเราจะไปทำอย่างอื่นอีกไหม
อ๋อทำอย่างอื่นไหม <chuckles> ไม่มีเลยครับ <chuckles> ก็พักผ่อนครับผมพักผ่อนอยู่ห้อง
อืมแล้ววันเกิดของเราเรามีอะไรอยากได้เป็นพิเศษไหมคะ อยากซื้ออะไรให้ตัวเองไหมในวันที่11
อืม ไม่มีเลยครับผมตอนนี้รู้สึกว่า
ไม่มีอะไรที่อยากได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
หรือว่าเรามีหมดทุกอย่างแล้ว
มีอยู่ เกือบจะหมดทุกอย่างแล้วครับบอกว่าซื้อบ้านได้ไหม <chuckles>
ได้
แหม ก็ตอนนี้ยังไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษครับผม
อืมแล้วมีสิ่งหนึ่งที่เราได้แล้วนะความรักจากแฟนคลับ นี
อ๋อ่ ก็ขอให้ปีหน้าได้เยอะมากกว่าเดิมครับ
อ่ะพูดถึงผลงานของเราช่วงนี้นิดนึงซีรีส์ที่กำลังออนอยู่เป็นยังไงบ้างวุ่นรักนักจิ้นกระแสตอบรับดีนะ
ก็กระแสตอบรับ ค่อนข้างดีนะครับก็ แฟนคลับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็ขอบคุณมากนะครับที่ มาติดตามผมนะครับก็ ขอให้ติดตามกันไปนานๆนะครับ ก็ฝากในตัวละครของกรีนด้วยนะครับแล้วก็ฝากซีรีส์วุ่นรักนักจิ้น Why You Why Me ด้วยนะครับ
อืมเล่าถึงความสัมพันธ์ในเรื่องนิดนึงได้ไหมมันจะเป็นรักสามเศร้าสี่เศร้าอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าเราอาจจะมีคู่หรือเปล่าเอ๊ะยังไง
มัน จะพูดสามเศร้าก็ได้แต่จริงๆมันมีคู่ของมันอยู่แล้วครับผม
เออในเรื่องเราจะมีคู่ใช่ไหม
อะฮะ มีคู่อยู่แล้วครับไม่
เออแต่ยังไม่บอกว่าคู่กับใคร
ใช่ครับยังไม่บอกครับผมแต่ว่าใกล้จะได้รู้แล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ
อื และในเรื่องเป็นยังไงบ้างความสนุกสนานในกอง
ก็สนุกมากครับเป็นซีรีส์ที่ ถ่ายกันเฮฮาครับผมในกองก็น่ารักกันดีบรรยากาศอบอุ่นครับผมพี่ๆนักแสดงก็ นิสัยดีด้วยครับ อืม
อ่ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งไอหลงไหนเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็ตอนนี้กระแสตอบรับดีมากเลยครับก็ดูจากมิงปีแล้วก็ทุกคน feedback กลับมาค่อนข้างที่จะดีมากสำหรับ ตัวต้นหนก็ดีครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นหนชลธีนะครับผมก็ จะใกล้ใกล้จะจบละอีกนิดนึง ครับ
อย่างไอหลงไหนนี่เราก็มีคู่ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างพูดถึงคู่เรานิดนึง
ครับ อ๋อคู่ happy ดีครับผมคู่ต้นหนชลธี ไม่มีอะไรครับ
happy ดีขนาดไหนเล่า moment นิดนึงสิในเรื่องจะได้เห็นความหวานอะไรอย่างนี้ไหม
มีครับผมแต่ไม่อยาก spoil ครับอยากให้ทุกคนรอดูมากกว่าแต่ว่ามีแน่นอนครับผม
จะหวานสู้คู่ของ ไอกับไหนเขาได้หรือเปล่า
โอ้โห
หรือว่าหวานกว่าหรือยังไง
ไม่รู้จะหวานสู้ได้หรือเปล่าแต่มีแน่นอนครับผม
เออแล้วคู่เขาคู่นั้นเขาเป็นยังไงหวาน
โอ้เขาเลยคำว่าหวานไปแล้วครับ
ในกอง
<laughs> คู่นั้น
มันเลยคำว่าหวานยังไง
เขาแซบแล้วครับ
เออใช้คำว่าแซ่บเลย
คู่นั้น อันนี้มีนปิงใช่ไหม เออใช่ครับ
อันนี้คุณพูดถึงคู่คุณหรือเปล่ามีแซ่บด้วยเหรอคู่คุณอ่ะ
พูดถึงมีนปิง
อ่า
คู่ผมก็น่ารักหวานๆครับ
เออก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าถ้างั้นให้
ครับ
ฝากผลงานแล้วก็ฝากความคิดถึงถึงแฟนแล้วก็ช่องทางการติดตามนิดนึงค่ะ
ก็ ฝาก ซีรีส์เรื่องไอลงไหนนะครับ on ช่อง3แล้วก็ iQIYI นะครับแล้วก็วุ่นรักนักจิ้น YU Why Me นะครับ on ที่ YouTube M Choice TH นะครับทุกวันพุธ2ทุ่มนะครับแล้วก็ช่องทางการติดตามของผมก็ IG Twitter กันกัน _HD นะครับผม
ได้ข่าวว่าจะมี M Choice Fan Day ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างเรามีเตรียมโชว์อะไรอย่างนี้ไหม
โอ้ซ้อมหนักมากเลยครับคือ จะได้ทำในทุกคนจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนก็
อืม
คนไม่เคยร้องอาจจะได้มาร้องคนไม่เคยเต้นอาจจะได้มาเต้นก็ ทุกคนซ้อมมันหนักมากเลยครับก็อยากให้รอดูนะครับวันที่30
อืมแล้วของเรามีโชว์พิเศษอะไรอย่างนี้ไหม spoil นิดนึงได้เปล่า
ผมมี2โชว์ครับ
เออต้องเป็นโชว์ประมาณไหน
ครับผม
หวานแซ่บเผ็ดมันดุเดือดอะไรอย่างนี้
ไว้รอดูดีกว่าผมว่า
เออ โอเคฝากงานฝากงานนี้สักนิดนึงค่ะ
ก็ อยากฝากนะครับใครที่กดบัตรไม่ทันไม่เป็นไรนะครับเรามีดูย้อนหลังไม่สิไม่สิ
ดูย้อนหลัง
เรามีไลฟ์อยู่นะครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ <laughs> ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ไปเจอกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ